คือต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่า อุดหนุนเค้กนะคะ คือพอแบบ เค้กขายดีอะโฟมก็เลยจะต้องแบบ ทำเยอะขึ้น แล้วมันก็ ตอนนี้มันก็เริ่มแบบ มีงานนู่นนี่นั่นเข้ามา ก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือนอนน้อยด้วย แล้วก็แบบ ทำเค้กไม่ทันน่ะ คือโฟมอะ ทำคนเดียว ไม่ได้มีแบบผู้ช่วยมีแค่น้องแม่บ้านที่แบบช่วยล้างจานอะไรเงี้ย คือทุกอย่างโฟมทำคนเดียวหมดเลย มันก็เลยแบบว่าทำยังไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าขอบคุณนะคะที่แบบ มาอุดหนุน มันค่อนข้างที่จะเป็นแบบ โฮมเมดมากๆ ทำคนเดียวแบบ ทุกขั้นตอน มีแค่น้องแม่บ้านที่แบบว่า เตรียมของให้บ้าง แต่ว่า เอ่อ ถ้าเกิดเป็นการผสม อบ แพ็คอะไรอย่างเงี้ย คือโฟมทำเอง คือโฟมก็จะต้อง ตื่น เร็วขึ้นเพื่อมาแพ็คขนม เพราะว่าถ้าเราทำเสร็จอะ เรายังจะทำแพ็คเลยไม่ได้ เรายังจะต้องแบบรอให้เค้กเสร็จตัวแล้วตอนเช้าเราค่อยแพ็คเพื่อเอาไปที่ร้าน มันก็เลยจะแบบ เออ ทำไม่อาจจะไม่ ไม่ได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันก็มี งานอื่นเข้ามาด้วยช่วงนี้ แล้วก็ใกล้จะเดินทางไปญี่ปุ่น แต่ว่า ยังไม่มีเวลาจัดกระเป๋าเลย เพราะว่า ต้องจัดเอง ให้เจมด้วย เพราะว่าเจมทำงานทุกวัน วันที่โฟมจะต้องบินน่ะ เจมก็ยังต้องไปทำงาน คือเขาก็จะกลับมาแค่เพื่ออาบน้ำแล้วก็ ไปสนามบินเลย ช่วงนี้ก็เลยแบบ วุ่นมากๆเลยค่ะ ฮันนีมูน <laughs> น่าจะยังค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเองนะคะ มีช่างแต่งหน้าให้เพราะว่า ต้องไปงานมันก็เลยแบบแต่งเองไม่ได้ ขอบคุณคุณสตอรี่นะคะ บูรศักดิ์ น้องเนลช็อป ไลฟ์ไปไม่นานค่ะ แป๊บเดียว ออกกำลังกาย อยากให้ได้ประมาณอาทิตย์ละสามวัน แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนจะแบบบ่อยกว่านี้ แต่แบบ ตอนนี้อยู่ไกลจากที่ออกกำลังกายก็เลยไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ไปบ่อยมาก ขอบคุณคุณสาลีค่ะ ขอบคุณคุณบูรัส บุ บุษรักษ์เหรอคะ สวัสดีค่ะ แต่จริงๆผมไม่ ไม่ได้ไลฟ์บ่อยนะ ไลฟ์แบบครั้งหนึ่งก็ไม่นาน ถ้าแบบปกติแล้วผมค่อยอ่านคอมเมนต์ เป็นคนอำเภอเมืองเจ้า อำเภอเมืองลำปางเจ้า วันนี้ไปทำงานนะคะ ก็เลยแบบ แต่งตัว ข้างหลังไม่มีกระเป๋านะคะ มีแต่ถุง เป็นคนลำปางเจ้า ขอบคุณคุณเดซี่นะคะ มินที่เป็นเชฟ แล้วคือไม่รู้ยังไง คือตอนนี้ครีมชีสหมด มันก็เลย คิดว่าวันนี้น่าจะทำ Apple Crumble ค่ะ แล้วก็ทำเคปเค้กสตรอเบอรี่ เนี่ยก็วันนี้ก็ต้องไป เดี๋ยวก็ต้องไปทำเหมือนเดิม ไม่ได้เรียนทำขนมนะคะ ลองผิดลองถูก ทิ้งไปก็เยอะค่ะ เหนื่อยค่ะ เมื่ออย่างเมื่อคืนก็กว่าจะแบบทำเค้กเสร็จแล้วก็แบบเคลียร์งานอะไรเงี้ย จะนอนก็ประมาณตีสองแล้วก็ตื่นหกโมงครึ่ง วันนี้แต่งหน้ามันก็เลยได้หน่อย ถ้าวันนี้ถามเครื่องสำอางคือจะตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่า ไม่ใช่ของโฟม ทานข้าวแล้วค่ะ ขอบคุณคุณเกรซนะคะ ร้านเปิดนะคะ เปิดตลอดเลย ชุดออกกำลังกายโฟมใส่ของ Mood Active ค่ะ ของเพื่อนโฟมเองของคุณดา ชื่อแบรนด์ Mood Active นะคะ ร้านอยู่หน้านิวาส สี่สิบสาม ค่ะ ไม่ได้ทำหัตถการนะคะ ไปส่งขนมก็ทุกวันนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้อยู่ร้านทั้งวัน เพราะว่าแบบมันมีหลายอย่างอะ ที่ต้องทำอะ ถ้านอนก็นอนประมาณตีหนึ่งค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือตีหนึ่ง แล้วก็จะแบบเลทๆหน่อยก็ตีหนึ่งกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้ทำเองนะคะ ช่างเขาทำ นอนดึกใช่ เจมไปถ่ายหนังนะคะ อ่านทันบ้างไม่ทันบ้าง อ่านทันนะคะ คอมเมนต์ดีๆ อ่านทันหมดเลย เห็นเม้นแล้วค่ะ ขอบคุณคุณโปโปโร เดี๋ยววันนี้จะทำขนม วันนี้คิดว่าน่าจะทำ Apple Crumble ค่ะ แล้วก็ สตรอเบอรี่เคปเค้กนะคะ ขอบคุณนะคะที่มีส่งของให้ด้วย อิงไม่อิงอะไรอิงไม่อิง ขอบคุณนะคะ โฟมสูงแค่ร้อยหกสิบสามเอง ออนไลน์ยังไม่ทันอะตอนนี้ทำส่งที่ร้านก็ยังไม่ค่อยทันเลย ไม่ได้แต่งเองค่ะ แต่งไม่ได้เลยแบบนี้แต่งไม่ได้เลย เสื้อที่ใส่วันนี้นะคะ ของลองชองนะคะ ที่ร้านโฟมมีทำกับเพื่อนนะคะ มีไลน์แมนค่ะ สั่งใน ไลน์แมนได้นะ ทุกคน <laughs> โฟมแต่งหน้า ไม่ได้เรียนทำขนมเลยค่ะ อยากอยากเรียนเพิ่มด้วยค่ะ แต่ยังไม่มีเวลา แต่ตอนนี้ก็คือ ถ้าผิดพลาดก็คือทิ้งอย่างเดียวเลย ห้ามพูดชื่ออะไร ห้ามพูดชื่ออะไรอ่ะ ขอบคุณคุณแนนนี่นะคะ ให้ดอกกุหลาบ ขอบคุณคุณอาค่ะ ผมไม่รู้อ่ะ สีน้ำตาลแต่โฟมไม่รู้ของแบบเฉดอะไรอย่างเงี้ย โฟมทำที่กิกี้บิวตี้นะคะ สยามซอยสาม เออ ทำบราวนี่ดีกว่าเนาะ เพราะว่าบราวนี่ที่ร้านหมด ต่างหูคือในอจค่ะ แบบ เอ้ย หรือรอสดอ ขอบคุณคุณป๊อปคุณเอมค่ะ ขอบคุณคุณแนนนี่ ของโฟมก็เป็นบราวนี่หน้ากรอบนะคะ หน้านิวาสค่ะ จริงๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะจะทำแล้วแหละ แต่ว่า พอจะทำปุ๊บพ่อเขาก็ไม่ว่างไง ไม่ใช่ว่าไม่อยากไม่อยากทำให้แต่ว่าเขาไม่ว่างกินน่ะ อ๋อ ห้ามชื่อแอป ขอบคุณคุณดรีมนะคะ ใช่ค่ะ แต่ละวันคือเค้กจะไม่เหมือน ที่พยายามจะทำให้แบบ เอ่อ ตอนเนี้ยด้วยความที่แบบมัน แบบขายดีก็จะมีตัวแบบเค้กชีสเค้กหน้าไหม้ Basque burnt ชีสเค้กใช่ไหม แล้วก็เคปเค้กสตรอเบอรี่ก็พยายามที่จะเอาสองตัวเนี้ยอยู่ติดร้านไว้ตลอด แต่ว่าวันเนี้ย ครีมชีสมันหมดอ่ะ ก็เลยได้น่าจะได้เคปเค้กแล้วก็ อืมบราวนี่แหละ ผมเล่นละครไม่ได้ค่ะ มันมันมันแข็งมากๆ ขอบคุณคุณแจ็คกี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องทำแล้วค่ะ ชื่อน้องหมาคือเริ่มแรกคือ อยากอยากมีน้องหมาชื่อแบบชื่อภาษาไทยอะไรเงี้ย ขอบคุณคุณปูนิ่มนะคะ ทำคลิปแต่งหน้าอันนี้ไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้แต่งเอง นอนดึกทุกวันเลยค่ะ เค้กที่ถ้าเค้กที่ร้านจะทำกับเพื่อนนะคะ ไม่ได้ทำทุกก้อนเอง คนดูเยอะใช่ไหม ขอบคุณนะคะ อุ๊ย ปู ขอบคุณนะคะ เพิ่งเคย เพิ่งเคยได้ปูไต่หัว อืม เจมไปถ่าย ถ่ายหนังค่ะ เยอะมากๆใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ไม่ขึ้นแจ้งเหรอ โดนปิดเหรอ ถ่ายหนังค่ะ มีไข่ใน รอมอ แล้วนะขนม พูด พูดไม่ได้ใช่ไหม ทำขนมไปด้วยไลฟ์ด้วยไม่ได้ ขอบคุณนะคะ คุณเฟย่าช็อป ขอบคุณนะ คุณดอกไม้กลางอะไรเอ่ย ซีมอสเจลอะ คือ โฟมกินอะมันไม่ใช่แบบว่ารสชาติมันไม่อร่อยนะ คือความรู้สึกโฟมอะมันไม่ ไม่ได้มีรสชาติอะ แล้วก็มันก็จะเป็นกลิ่นที่เหมือนแบบเขาแต่งกลิ่นมาแล้ว อย่างที่ตัวที่โฟมกินมันก็จะเป็นแบบกลิ่นเชอร์รี่ แต่ว่าสิ่งที่มันยากอะมันคือแบบตัวเนื้อมันตัว texture มันที่แบบว่ามันกลืนไม่ค่อยลง คือถ้าโอเคถ้ามันกินแบบว่าแค่ช้อนชาอะไรอย่างเงี้ย มันก็กลืนได้แหละ แต่แบบแค่กินเป็นช้อนโต๊ะมันยาก แต่ว่าเราแค่ลองนะทุกคน หมายถึงว่าเราแค่ลองเฉยๆ โฟมอะไม่ได้กินประจำ <laughs> กินไม่ไหว คืออยากจะ ตอนแรกก็อยากจะแบบลองดูไงว่า เออ เขาบอกว่าดี ถ้ากิน ถ้ากินแบบติดต่อกันกี่วันกี่วันมันจะเห็นผลไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีเราก็ลืม บางทีมันก็ความรู้สึกคือแบบไม่อยากกินอะ เรา เราก็ไม่ได้กินค่ะ ร้านมีแค่สาขาเดียวนะคะ พี่เจมไปถ่ายหนัง ขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะเรื่องใหม่ คือถ้าสีแบบแต่งหน้าวันนี้ไม่รู้เลย ไม่ได้แต่ง ขอบคุณ เจอ เจอทักได้นะคะ ขอบคุณคุณคากินะคะ ปอปาขอบคุณนะคะ แต่อันนี้คือขนตาจริงนะ คือแค่ดัดแล้วก็ปัดมาสคาร่าไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ต่อขน เขาเรียกไม่ได้ใส่ขนตาปลอม แล้วก็ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ขอถ่ายรูปได้แต่ว่าไม่สวยนะ ตัวจริงมันอาจจะไม่ได้สวยนะคะ คลิปลอนผม ทักมา ทักมาเยอะมากเลยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วแบบ เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ค่ะ แต่ว่าสอนไม่ได้ สอน ไม่รู้จะสอนยังไง แต่ว่าทำให้ดูอะได้ ขอบคุณคุณกุ๊บกิ๊บ ทำคิ้วที่แว็กที่อนาตาเซียค่ะ วันนี้ไม่รู้เลยอะว่าเครื่องสำอางของอะไร เพราะว่าเป็นแบบช่างแต่งหน้ามาแต่ง อุ๊ย ขอบคุณค่ะคุณดีม ขอบคุณคุณเกม ตุ้มหูของแบบ อจของอาจารย์รอสดอหรือแอปส้ม ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ไม่แพงค่ะ แบงค์แดง แบงค์แดง พ่อไปถ่ายหนัง สีผมแค่รู้ว่าสีน้ำตาลแต่เฉดไม่รู้เลย ต้องทำบราวนี่ละ ผมก็ลืม หมายถึงว่าต้องทำบราวนี่ ผมไม่ได้ทำเองวันเนี้ย ใช่ค่ะ จะไปทำขายที่ร้านนะคะ ถ้าเกิด อยากลองทานก็มีที่ร้านเราก็สั่งได้นะคะ ไม่ได้เรียนทำขนมนะคะ เพราะว่าลองผิดลองถูกแล้วก็จริงๆมันก็พลาดเยอะมากเลย แล้วก็ทิ้ง แต่วัน แต่วันนี้ไม่ได้ทำชีสเค้กหน้าไหม้แน่เลย เพราะว่าชีสครีมชีสไม่พออ่ะ วันนี้ไปทำงานมาค่ะ เดี๋ยวจะตัดคลิปให้ดูนะว่าไปทำอะไรมา พูด พูดแบบอันนี้ได้ไหมอ่ะ แบบรอมอหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพูดชื่อเต็มได้ รอมอหรือกออย่างเงี้ยหรอ หรือว่าแบบจะเราสามารถพูด พูดชื่อเต็มได้ อ๋อ สั่งได้ในรอมอ <laughs> ตลกเนาะ พรุ่งนี้ที่คิดว่ามีแน่ๆก็คือเค้กสตรอเบอรี่กับบราวนี่ค่ะ แต่ว่าส่วน Apple Crumble เดี๋ยวขอดูก่อนว่าครีมชีสพอหรือเปล่า แต่ก็อยากทำนะคะ รอมอ รอมอก็คือรอมอ <laughs> ก็ไม่เขาไม่ให้พูด ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ รอมอก็คือเป็นการส่ง รอมออ่ะ ที่แบบแอปสีเขียวอ่ะ อ๋อ รถเขียว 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 เออ มันก็เขียวทั้งคู่ ขอบคุณคุณปอยสีค่ะ กัลยาณีรุ่นไหนจำรุ่นไม่ได้อ่ะแต่ว่า น่าจะแบบ จบมาสิบสิบเก้ายี่สิบปีแล้วมั้ง เสื้อของลองชองนะคะ ถ้ามีเบบีก็ขอให้หน้าเหมือน ให้หน้าเหมือนเจมส์เพราะโฟมไม่มีดั้ง พรุ่งนี้ไปอุดหนุนถ้าใครได้ไปอุดหนุนบราวนี่หน่อยนะคะ ขอบคุณคุณน้ำตาล ขอบคุณ คุณไบรท์นะคะ ขอบคุณคุณเมเมค่ะ อู้ขอบคุณคุณกอล์ฟขอบคุณคุณ นินนะหรอหนิง เปิดทุกวันนะคะปิดสามทุ่มบราวนี่กดสั่งได้ค่ะ มี คือถ้าเกิดกดแล้วอะถ้าเกิดกดในเมนูขนมแล้วแบบมันไม่มีขนมอะแปลว่ามันหมด <laughs> อ่า โฟมอาจจะเติมขนมส่วนใหญ่อาจจะช่วงบ่าย ซึ่งเดี๋ยวนี้ มันขายดีก็เลยแบบอาจจะหมดเร็วหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่โฟมจะแบบเอาขนมไปเติมอะ ประมาณบ่าย เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ ต้องไปทำขนมแล้ว ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่ได้นอน ไปก่อนนะขอบคุณนะคะทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้ ถ้าว่างอีกจะมาไลฟ์ใหม่นะคะ